อาจมีสิ่งไหนทำลาย
ไปไหนมา กลับสะดึกเชียว คุณแม่บ่นใหญ่
ฉันไม่ใช่ลิสานะ จำเป็นต้องมาควบคุมความประพฤติตลอดเวลาเลย โอ้
กินเหล้ามาเหรอ
ใช่ ฉันไปกินเหล้าที่ผับ แล้วฉันก็ฟังเพลง ดีนะ นานๆได้ออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยมีความสุขจัง
ทำประชดใครหรือเปล่า
ประชดเหรอ เปล่า ทำไมอ่ะ ทำไมฉันจะหาความสุขบ้างไม่ได้เหรอ ใครๆก็หาความสุขกันทั้งนั้นนี่ ฉันก็หาความสุขใส่ตัวฉันบ้าง
ลดเสียงหน่อยได้ไหม ทุกคนในบ้านนอนหมดแล้วนะ คุณควรจะอาบน้ำ แล้วก็เข้านอนซะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
ออน นี่คุณทำอะไรเนี่ย คุณทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยฮะ
ฉันควรจะถามคุณมากกว่า ว่าทำไมคุณต้องทำกับฉันอย่างนี้ด้วย ข่าวแรกก็จดหมาย แล้วก็รูปถ่าย พอฉันจับได้ คุณก็บอกว่าคุณไม่มีอะไรกัน ก็แล้วข่าวนี้ล่ะ ข่าวนี้ขนาดคุณเรียกมันมาพลอดรักฉันถึงที่นี่เหรอ แก้ตัวมาสิ
ออน นี่คุณ
ใช่ ฉันไปที่พักนั่น แล้วฉันก็เห็นทุกอย่างเลย คุณอยากจะกลับไปหามันใช่ไหมคุณอยากจะกลับไปหามันมาใช่ไหมไปสิไปเลย ฉันก็ไม่แคร์เหมือนกันนั่นแหละ
ออนอนง นี่คุณเสียสติไปแล้วเหรอ หึงหวงไม่เข้าเรื่อง คุณเป็นเมียผมนะ
เมียเหรอ คุณจะให้ฉันเชื่อเหรอ ว่าฉันเป็นเมียคุณ ตลอดสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย เคยไหม คุณเคยปฏิบัติอย่างฉันอย่างผัวเมียกันบ้างไหม ไม่เคยเลย แม้แต่ต้องตัวฉันคุณยังไม่เคยทำอ่ะทำไมอ่ะ ฉันเป็นคนน่ารังเกียจมากเลยเหรอ
นี่หยุดทีได้ไหม
ฉันไม่หยุด ฉันจะไปปลุกคุณแม่ ฉันจะไปบอกกับคุณแม่ ว่าการที่คุณแม่จับคู่ระหว่างคุณกับฉันเนี่ยมันล้มเหลวมันล้มเหลวมาตลอดเลย
นี่อย่านะ อย่าทำอย่างนั้นนะ ถ้าทำอย่างนั้นถ้าคุณผมจะไม่ไว้คุณแน่เลยอย่า
คุณเป็นคนขี้ขลาดคนขี้ขลาด
อย่า
คุณเป็นคนขี้ขลาด
อย่านะเอาน้องอย่านะ อย่า
ไป
เสียงอะไรกันนะฮะ
ไม่เอา อย่าบอกให้หยุด
มาอะไรกัน
เอาน้องไม่เอาอย่าบอกให้หยุด
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะพ่อวริศ แม่ออน
ไม่มีอะไรครับคุณแม่ ไม่มีอะไรฮะ
ฉันบอกให้เปิดประตู เปิดเดี๋ยวนี้นะ ตายแล้ว เกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
พ่ออ่อน
นิสา แม่ดากลับไปนอนก่อน
แต่
ไปนอน กลับไปได้แล้ว
ค่ะ
แม่อ่อน
หนูไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่
มันน่าอายที่สุดเลยนะ ตบตีกันทะเลาะกัน พวกไพร่ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงละ
ผมขอโทษครับคุณแม่
จะไปไหนพ่อวลิต
ผมจะนอนโรงแรมสักสองสามคืนนะ ถ้ามีสติพอจะพูดกันรู้เรื่องเนี่ย ผมจะกลับมา
เดี๋ยว
ยิ้มอะไร
เดี๋ยวผมเป็นไกด์ให้เอง สถานที่เนี้ยนะกังหันยี่สิบสี่ตัวผมรู้จักหมดเลย
เหรอ โอ
นี่
้
ขอลางานนะเจสันมาสักสามวัน
อ้าว
อืม
แล้วไอ้เจสันมันไม่ว่าเหรอ
เฮ้ยไม่ว่าหรอกแหมโอกาสพิเศษเงี้ยไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆนะ
อืม
แล้วก็ไอ้หนุ่มกับไอ้หนึ่งน่ะมันก็จ่อคิวมาทำแทนอยู่แล้ว
อืมนี่ กลัวแต่ว่ามันจะหน้าด้านอยู่ต่อดีวะเฮ้ยขนาดว่าอยู่มหาลัยแต่ว่ามันยังหน้าด้านอยู่ตั้งสิบปี
เออเฮ้ยแล้วมันพลาดไม่ได้ทำงานร้านนี้ได้ไงวะ
เออว่ะ
เออว่ะ
ตั้งสิบปีอะฮะ
ใช่ไหม
เออ
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ต้องพูดเรื่องอื่นนี่พอริสาจะไปด้วยหน่อยละแม้เป็นโอกาสพิเศษใช่ไหมยะ
<laughs> โธ่
ใช่
ก็ผมเคยสัญญากับลิสาไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะผมจะเป็นไกด์นำเที่ยวให้เขา ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากลายเป็นความจริงอย่างรวดเร็วอย่างนี้
ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เดี๋ยวก่อนทำไมไม่น่ารักของเขามั้งอะ
อ๋อ อยากจ่ายเหมือนกัน I want to
อืม
เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนึ่งแม่งมาแล้ววะยังไม่ให้วันนี้
อ้าว
อ้าว
อุ้ยสาสาสานี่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 มานี่มานี่เลยมานี่เลยนี่สองหนุ่มเนี่ยนะ
ป๋า
อืม
เขาจะอุทิศร่างกายให้กับเราจ้า
อืมอะไรนะ
แก พูดน่าเกลียดไม่ใช่ไม่คือหมายถึงว่าผมสองคนเนี่ยจะตามคุณไปเที่ยวด้วยเฮ้ย มิสเตอร์ไมกี้เนี่ยเขาจะเป็นไกด์คุณเลยนะ
อืมจริงเหรอ
แม้ดีใจนิดเดียวเองอะ
อืม ฉันมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อยอ่ะ